ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ Taiwan ค่ะ แล้วก็เมืองหลวงของที่ของ Taiwan นะคะ ไทเปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุดมุ่งหมายของเราคราวนี้ที่ไทเปเนี่ยเขามีการจัดการขยะยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูการรวบรวมขยะของที่ไทเปนะคะ ว่าเขาเอาขยะมายังไง แล้วมีรถขยะมาเก็บยังไงนะคะ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลที่ไทเปนะคะ เดี๋ยวเราจะถามพี่เขาว่าจะมีรถมากี่คันการจัดการเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ
三台车子，依序的话是垃圾车，然后资源回收车，然后那还有厨余车，一定要分类，而且要使用我们政府规定的专用垃圾袋。
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถมาสามคันนะคะ ก็คือจะเป็นรถที่เอ่อคันแรกเนี่ยจะใส่เอ่อขยะที่เป็นขยะทั่วไปก่อน ที่เราเห็นในเมื่อกี้ที่เราไปดูมาก็คือในใส่ในถุงสีน้ำเงินนะคะ และคันที่สองจะเป็นขยะรีไซเคิล คันที่สามจะเป็นขยะที่เป็นอาหารที่สำหรับไปเลี้ยงหมูกับอันที่เลี้ยงหมูไม่ได้ นี้เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าคนแต่ละบ้านเนี่ยจะต้องเอ่อแยกขยะมาก่อน ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ แล้วพอถึงที่รถเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ อันนี้เรามาดูรถคันแรกกันนะคะ อันนี้จะเป็นรถที่เขาจัดการขยะรีไซเคิล คนเขาจะรู้ว่าถุงไหนเนี่ยใส่กระดาษ ถุงไหนใส่ขวด ถุงไหนใส่พลาสติก เขาจะแยกไว้ แล้วก็เขาจะเข้ามาแยกเลยนะคะ อย่างอันนี้ใส่กระดาษ เขาก็จะเอามาเทรวมกันตรงนี้ อันนี้ใส่พลาสติกนะคะ ก็มีทั้งถุงพลาสติกมีหลายอย่างเลยรวมกันค่ะ มีบางอันใส่ขวดใส่โฟมเขาจะแยกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาให้ไปจัดการต่อ ค่ะ อันนี้เป็นรถขยะที่เอ่อเอาไว้สำหรับรถขยะทั่วไปที่ไปรีไซเคิลไม่ได้ แล้วก็เอาไปเลี้ยงหมูเราไปทำปุ๋ยไม่ได้นะคะ เขาจะใส่ในถุง ถุงก็คือถุงที่ซื้อมาจากเอ่อต้องซื้อจากร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ แล้วก็เอามาใส่มีขนาดต่างๆ ก็คือต้องจ่ายตั้งแต่ตอนที่ซื้อถุงมาแล้วก็คือถ้าเกิดว่าไม่ไม่เอ่อดูแลว่าลดจำนวนขยะก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อถุงมาเห็นไหมคะ มีหลายๆขนาด อันนี้จะมีสองถังนะคะเอ่อคนเขาจะรู้ว่าอันไหนควรจะเอาไปเลี้ยงหมูอันไหนไม่ควรก็คืออันที่เลี้ยงหมูได้เนี่ยเขาจะเอาใส่ถังสีแดงนะคะแล้วก็อันที่เขาคิดว่าไม่น่าจะเอาไปเลี้ยงหมูอาจจะสุขภาพไม่ดีเขาจะใส่ไว้ถังสีน้ำเงินแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยต่อน่ารักมากเลยค่ะก็คือเขาจะแยกไว้เรียบร้อยว่าอันนี้หมูกินได้ อ่ามีซาลาเปามีเต้าหู้ มีเศษขนมปังแต่ว่าอันนี้ไม่ควรจะให้หมูกินเขาก็เอาไว้ในถังสีน้ำเงินเอาไว้ไว้ทำปุ๋ย
我们台北市的垃圾车啊，包括资源回收车，都是定时、定点、定线哦，来做资源、来做收集垃圾。如果提早离开或者迟到，态度服务态度不好，都会受到我们处分。所以啊，同仁的话，对市民的服务态度是绝对是要求百分之百。
พี่เขาบอกว่าเอ่อรถขยะทั้งทั้งเป็นชุดเนี่ยนะคะต้องมาตรงเวลาเป๊ะแล้วก็ออกตรงเวลาเป๊ะเหมือนมาตอนเนี้ยตอนแรกที่เขามาคือห้าโมงยี่สิบ ห้าโมงครึ่งปุ๊บเขาต้องออกไปก็คือทุกคนก็จะรู้เวลาแล้วก็คือถ้าเกิดว่าออกช้าออกเร็วไปหรือพนักงานไม่สุภาพโดนปรับ ค่ะวันนี้เรามาที่เตาเผานะคะหรือว่าโรงเผาขยะอันนี้เป็นหนึ่งในสามเตาเผานะคะที่มีอยู่ในไทเปไทเป City นะคะจะแบ่งที่ที่ที่ไทเปเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือว่าไทเป City กับ New Taipei City ที่เรากำลังอยู่ตรงนี้นะคะเรียกว่าไทเป City จะมีอยู่ทั้งหมดสามเตาเผาด้วยกันนะคะอันนี้เป็นอันนึงที่ใหญ่ที่สุดที่นี่เดี๋ยวเราจะมาเจอกับคุณเจมส์นะคะว่าดูซิว่าเขาทำอะไรที่นี่บ้างนะคะอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะโชว์ให้คนของเขารู้ว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยมีมีการที่มีมาตรฐานยังไงบ้างสำหรับจากเตาเผาแล้วก็มันจะโชว์ทุกๆสองนาทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวจะถามคุณเจมส์นะคะว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็เขาจะเอ่อบอกให้คนของเขาทราบได้ยังไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ที่เตาเผาขยะนี้นะคะ
在这个焚化厂里面呢，我们现在最主要看到这个东西呢，就是所谓的连续废气的一个监测排放。最主要它的功用呢，就是监测所有排出去的一些 pollution 的污染值。那做这个东西也最主要希望我们附近的居民们能够了解到，其实我们这个焚化厂的政策呢是非常的公开的，而且也是非常透明的，is very trusted，非常的值得信赖。谢谢。
คุณเจมส์เขาก็บอกเรานะคะว่าอันนี้จะเป็นตัวเลขที่โชว์จากปล่องจากที่ที่มีเตาเผาที่เนี่ยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีค่า ของค่าความสกปรกหรือค่าของความเป็นพิษของอากาศที่ปล่อยจากปล่องนี้เท่าไหร่บ้าง จากเตาเผานี้นะคะ ก็จะดูได้ว่าทุกๆสองนาทีจะอัปเดตข้อมูลทุกสองนาที แล้วก็ทางทางซ้ายนี่นะคะจะเป็นอันที่เป็นมาตรฐาน อันขวาตัวสีแดงนี่จะเป็นจากที่ปล่อง จะเห็นว่าตัวเลขต่ำกว่าที่มาตรฐานกำหนดทุกอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะคะว่าจะถามคุณเจมส์ว่าเวลารถขยะเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยเขาทำยังไงต่อนะคะ แล้วก็หรือว่าจัดการยังไง
呃，换去中，就是在目前来讲，现在来讲，所有的车子进到这边来以后呢，它会先把它的垃圾倾倒在我们的倾泻储坑里面。那接下来的话，车子会出去把它的整个车身洗干净。那另外最重要的就是车子进来以后呢，它会把它里面的一些污水在这里面全部的排放掉。排放掉了以后呢，所有的垃垃圾在整个厨坑里面会进行所谓的堆放，进行所谓的搅拌。搅拌完了以后呢，我们就会把它丢到我们的炉子里面去，把它直接焚化，达到的一个卫生化的一个境界，这样子。谢谢。嗯。
ค่ะ ก็คุณเจมบอกว่าพอรถขยะเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็เขาจะมีในในนี้จะเป็นห้องเก็บขยะ แล้วก็เขาจะแยกน้ำออกจากขยะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูว่า พอเอาขยะเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงต่อ แต่คือพอเอาขยะลงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องออกไปแล้วก็ล้างรถขยะให้เรียบร้อยน้ำก็จะไม่เอ่อทั้งน้ำชักขยะที่อยู่ในรถ แล้วก็น้ำจากที่ล้างรถเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ไปที่ระบบบำบัด เดี๋ยวเขาจะพาไปดูอีกทีนะคะว่าพอขยะเข้าไปในนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงต่อ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามคุณเจมส์กันนะคะว่าในห้องนี้เป็นการรวบรวมขยะมาจากเมื่อกี้ที่เราเห็นที่รถขยะเทไปนะคะ ดูว่าห้องนี้เขาทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะถามคุณเจมส์ค่ะ
那这边最主要的功能就是说，把所有的垃圾呢放在厨坑里面呢，可以让它做一个有效的一个搅拌。那当然最主要的就是可以让里面的臭味呢不能够出来，还有就是利用负压让苍蝇也不会飞出来。那最主要的功用就是把垃圾做一个有效均匀的一个搅拌，再送到焚化炉里面呢去做一个燃烧。谢谢。
ค่ะก็ห้องนี้นะคะก็คือเป็นจากที่รถขยะมาเทปุ๊บขยะจะอยู่ในนี้ในนี้จะอยู่ได้ถ้าเกิดว่าเอ่อโรงนี้เสียนะคะก็คือจะอยู่ได้เจ็ดวันในห้องนี้ทีนี้ไอ้ตัวที่คีบๆที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นทำหน้าที่ในการผสมขยะแล้วก็ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็จะคีบลงไปในในที่เตาเผานะคะอันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่เตาเผานี่คุณเจมส์เขาบอกรายละเอียดมาว่าก็คืออันเนี้ยเอ่อทุกเขาจะแบ่งเป็นสามกะกะละแปดชั่วโมงในการทำงานเพื่อที่จะรักษาระดับเอ่อของความสามารถในการจัดการตรงนี้ให้เป็นระดับเดียวกันตลอดเพราะนั้นก็คือเขาจะสามารถควบคุมไอตัวเอ่อก๊าซที่ออกมาจากปล่องได้ไม่ให้เกินระดับที่เป็นที่ระดับปลอดภัยค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะว่าคุณเจมส์จะพาเราไปไหนค่ะ
嗯，好。
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้คุณเจมส์เขาพาเรามาดูห้องควบคุมนะคะแล้วก็เมื่อกี้เรามองเห็นไม่ชัดตอนที่เป็นขยะจากอาหารเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่าเขาจัดการยังไง จะมีขยะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นขยะจากพวกอาหารที่เหลือนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงหมูเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะอาจจะแบบทำให้หมูสุขภาพไม่ดีเต็มที่นั่นก็คือเขาจะมาเอามาจัดการที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะลองถามคุณเจมส์ว่าเอ่อไอ้พวกเศษอาหารเนี่ยเขาจัดการยังไงนะคะ แล้วก็มันอยู่รวมกับขยะอย่างอื่นยังไง
那在这个来讲的话呢，这个厨坑它最主要的作用就是把所有我们所收的厨余呢放在这厨坑里面，让它经过一个发酵的程序。那发酵程序经过一个月以后呢，大概仅剩下百分之十的一个剩余量，我们把它再送出到所谓的肥料工厂去做处理。简单说，谢谢。
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะมีช่องแรกๆที่เอ่อจากเมื่อกี้ที่รถขยะมานะคะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นสามช่อง สามช่องแรกนี้จะมีเฉพาะเศษอาหารเท่านั้น แล้วจะเทลงไป นี่ก็คือเอ่อตรงนี้เนี่ยเอ่อคุณเจมบอกว่าในห้องเนี้ยจะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ฝุ่น เพราะฉะนั้นก็คือแมลงวันไม่มีแล้วก็กลิ่นไม่ออกไปข้างนอก แล้วก็เขาจะทิ้งเอ่อเศษอาหารไว้อย่างเงี้ยประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยไป ทีเนี้ยน้ำที่จากอาหารพวกนี้เนี่ยจะมีท่ออยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าท่อน้ำเนี่ยจะไปทำอะไรต่อ แต่คือตรงเนี้ยจะกลายเป็นขยะที่แห้ง ก็คือเศษอาหารจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ในการไปกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็ทางรัฐบาลก็คือสามารถขายได้ด้วยนะคะ ปุ๋ยนี้ค่ะ Yes great yes
OK。
เนี่ยไปดูเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณเจมส์เล่าให้เราฟังเบื้องต้นเลยนะคะ ว่าจะเป็นที่ทดลอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะที่มาจากบ้านเรือนนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณเจมส์เล่าว่าตรงนี้เป็นห้องแลบที่เขาทำอะไรบ้างนะคะ มีน้ำหมักชีวภาพเหมือนบ้านเราด้วย เดี๋ยวลองให้คุณเจมส์เล่า
Yeah，那在目前来讲的话，目前这个厂的话，最主要把这些的所谓的厨余作为一个简单的实验性质，把它分置为所谓的固肥跟液肥。像现在所拿上的这个东西呢，就是所谓的液肥，可以拿来作为一些就是呃 flori 呃呃 flori 呃 fertilize，就是一些园艺上面的作用。那其实，在整个民众的接受度来讲的话，也是非常好的。谢谢。
ค่ะคุณเจมส์เล่าให้ฟังนะคะว่าอันนี้จะเป็นตัวที่เป็นห้องแลบทดลอง แต่จริงๆแล้วคือเขาทำน้ำหมักชีวภาพ แต่คือบ้านเราเรียกน้ำหมักชีวภาพ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะอันตรายนั่นก็คือว่าขยะที่มาจากบ้านเรือนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ จะมาที่นี่ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในห้องเมื่อกี้ที่เราไปดูนะคะ ทีเนี้ยห้าไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมีเครื่องที่เป็นใช้ความร้อนตั้งประมาณถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วก็ใช้ความดันสูง แล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการทำให้กลายเป็นปุ๋ยด้วยความร้อนกับความดัน แล้วจะมีน้ำออกมาด้วย ก็คืออันนี้จะเป็นเอ่อเอาไป เหมือนเพิ่มเติมน้ำเข้าไปเหมือนน้ำหมักบ้านเราเนี่ยค่ะเราเอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ส่วนที่เป็นปุ๋ยที่เป็นของแข็งเนี่ยก็ขายได้ด้วย ก็คือเขาจะทดลองดูว่า เอ่ออันที่เป็นขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะสำหรับในบางพื้นที่ที่แบบไม่มีไม่สามารถจะตั้งโรงกำจัดขยะใหญ่ๆได้นะคะนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเอ่อที่ที่ อุปกรณ์เขาเป็นยังไงแล้วก็ขยะที่ออกมาแล้วเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยเอ่อสีดำๆที่เป็นของแข็งหน้าตาเป็นยังไงจากแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็เอ่อในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องประมาณสักแปดตันของขยะสามารถจะทำให้เป็นปุ๋ยได้แล้วก็ทำให้เป็นน้ำน้ำหมักชีวภาพอย่างนี้ได้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือเครื่องที่ที่คุณเจมบอกเมื่อกี้นะคะก็คือขยะจะเข้ามาในนี้ประมาณเอ่อในรอบรอบนึงเนี่ยประมาณแปดตันก็คือคุณเจมบอกว่าถ้าเกิดว่าขยะมามากกว่านี้ก็คือก็คงต้องเอาไปไว้ในในห้องใหญ่เมื่อกี้ที่เราไปดูแล้วนะคะอันนี้รอบนึงคือแปดตันแล้วใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเองก็จะเดี๋ยวจะออกมาเป็นขยะสีดำๆแล้วก็อันที่เป็นน้ำๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูอันที่เป็นขยะสีดำๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือจากเครื่องจักรเมื่อกี้นี้นะคะก็คือเอ่อรอบหนึ่งแปดตันเนี่ยก็จะเหลือขยะประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ที่เอาเข้าไปนะคะอันนี้จะเป็นส่วนของแข็งซึ่งน้ำก็คือจะโดนเผาโดนใช้ความร้อนกับความดันอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะก็คือจะแห้งอย่างนี้เลยแล้วก็อันนี้ก็คือน้ำที่ออกมาจากตรงนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ค่ะตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ออกมาจากเตาเผาก็คือพวกเถ้าจากที่เมื่อกี้เราเห็นที่คีบคีบเข้าไปในเตาเผานะคะคุณเจมบอกว่าเถ้าจากตรงนี้นะคะก็จะส่งไปที่โรงงานเพื่อจะผสมกับส่วนอื่นแล้วก็เป็นซีเมนต์ทีนี้ก็คือเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่เขาเล่าในรายละเอียดก็คือว่าเออในเนี้ยมันอาจจะมีบางส่วนที่มันยังมีโลหะเหลืออยู่จากการทิ้งขยะทั่วไปของตามบ้านเรือนเพราะฉะนั้นก็คือป้องกันเอ่อสิ่งแวดล้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือว่าอย่าเอาไปเป็นแบบเหมือนเอาไปลงในที่ที่มันไม่ควรก็คือเพราะฉะนั้นก็คือว่าป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องเอาไปทำให้มันเป็นซีเมนต์นะคะค่ะอันนี้คือห้องควบคุมนะคะแล้วก็มันจะมีเอ่อที่เป็นตารางรูปภาพที่จะอธิบายได้ถึงทั้งเอ่อทั้งกระบวนการของที่เตาเผาที่นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ทางคุณเจมส์อธิบายให้เราฟังว่าเอ่อทั้งหมดทั้งกระบวนการของโรงงานที่เนี่ยเตาเผาที่เนี่ยเขาทำอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
那目前在我们背后这个就是我们的一个简单的一个流程图。从这边可以看到呢，当垃圾抓斗把垃圾抓上来了以后呢，就直接进入到我们的一个火炉里面。在炉床里面呢，总共分四个段，分别就是所谓的进料段、干燥段、主要燃烧段跟后燃段。在前面这两个段里面呢，进料段跟干燥段主要就是将垃圾把它整个烘干，去除它的水分。那到了这个阶段来讲的话呢，就是让它在一个高温的环境下，在八百五十度到一千度的温度之间，让它整个做有效的减量化。到最后面这边呢，也是各位看到荧幕上方的那个整个 C C T V 里面的所照的镜头，在这边来讲的话，整个垃圾就已经到了烧完的地方，我们称之为后燃段。在整个烧完以后，再下来这边，就是我们称之为底渣。作为目前台北市政府呢，做有一个有效的，就是把底渣作为再利用，拿来作为一些铺路的材料以及管沟回填。在前面来讲的话呢，在另外就是所谓的飞灰，飞灰经过上面呢飘出去以后呢，我们直接把它做成从后面，把它做成所谓的送到炼钢厂以及呢所谓的水泥厂，做一个有效的飞灰再利用。那再者的话，就是所有的里面所有的燃烧的空气。废气经过了一个再利用以后呢，废热再利用，接下来就是我们的半干式洗烟塔跟所谓的带滤式起尘器，把里面的包含粒状污染物以及所谓的酸性气体把它移除掉以后，就是所谓的干净的空气。干净的空气就会沿着这边，沿着我们的烟囱排出去，那这样就达成一个简单有效的一个安全化的一个垃圾减量的一个目的。谢谢。
คือที่ทางคุณเจมส์อธิบายก็คือว่าภาพรวมของตรงของโรงเผาขยะนี้นะคะ ก็คือว่าพอเอาขยะขึ้นไปเหมือนที่เราเห็นในโรงที่มีปากคีบเนี่ยขยะก็จะมาลงตรงนี้ก่อน แต่ว่าตรงนี้มันยังมีความชื้นสูงมีน้ำอยู่ ก็คือจะมีการสั่นอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของน้ำเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ในเนี้ยจะเป็นอุณหภูมิหนึ่งแต่ว่าไม่สูงมาก นี่พอมีน้ำเหลือน้อยแล้วเนี่ยจะเข้ามาในห้องห้องห้องเตาเผาหลัก ก็คือพอน้ำเหลือน้อยก็คือจะใช้เอ่อตัว เอ่อตัวเชื้อเพลิงเนี่ยน้อยด้วยในการเผาตรงนี้ตรงนี้คือจะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือจะไม่มีเอ่ออันตรายเกี่ยวกับก็คือสามารถจะพวกที่จะทำให้เกิดมะเร็งได้ก็จะถูกทำลายไปตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็คือหลังจากตรงนี้เนี่ยก็จะมาถูกเผาอีกรอบนึงเพื่อให้กำจัดโดยทั้งหมด แต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยอุณหภูมิจะค่อนข้างต่ำกว่าตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือจะสามารถทำให้เอ่อใช้พลังงานไม่มากในในเตาเผานี้นะคะ เสร็จปุ๊บพอเมื่อเผาเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเถ้าที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าคือเถ้าส่วนที่เป็นส่วนหนักเนี่ยจะถูกมานำมาในสายพานลำเลียงมาไว้ในในตัวที่เป็นหลุมเก็บนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อทางคุณเจมส์เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเอ่อปลอดภัยแล้วก็คือสามารถจะเอาไปเอ่อฝังในพื้นที่ที่บางที่เนี่ยเอ่อเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่ามีการขุดหน้าดินออกไปอ่าตรงเนี้ยเถ้าตรงเนี้ยสามารถจะเอาไปใช้ได้ปลอดภัยเลย ทีเนี้ยเอ่อเมื่อเผาเนี่ยก็คือทราบกันอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเอ่อตัวเถ้าที่เป็นเถ้าลอย ซึ่งทางคุณเจมส์บอกว่ามันจะเป็นเหมือนเอ่อเหมือนอนุภาคเล็กๆ ซึ่งสามารถจะเข้าไปในปอดได้หรือบางทีมีโลหะหนักอยู่ด้วยนั่นก็คือจะเข้ามาในส่วนที่เป็นเครื่องกรองอากาศ ก็คือเหมือนในในบ้านเราก็มีใช้ในโรงงานบางที่นะคะ ก็คือจะมีเอ่อเป็นถุงกรอง แล้วก็ทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่ ทีนี้ถุงกรองเนี่ยก็คือพอกรองแล้วจะมีส่วนที่เป็นเถ้าที่อยู่ในนี้ ก็คือจะลงมาตามตามสายพานก็คือจะเป็นอันนี้ก็คือจะเรียกว่าเถ้าลอยนะคะ ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เราไปดูแล้วก็คือว่าเถ้าลอยที่เขาเอาใส่ไว้ในเอ่อในในในถุงสีเทาๆเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะเอาไปผสมกับซีเมนต์ก่อนจะไม่จะไม่ไปถมเลยตรงๆเหมือนอันที่เป็นเอ่อจากที่เผามาจากตรงๆนะคะ ก็คือจากเถ้าเนี่ยต้องเอาไปผสมซีเมนต์ก่อนว่าจะไปใช้ได้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเครื่องกรองหลายอันคือเถ้าลอยก็จะถูกดึงลงมาแต่คือหลังจากเถ้าลอยแล้วก็จะมีชุดกรองอีกชุดหนึ่งชุดใหญ่เลยเพื่อที่จะป้องกันให้เอ่อทั้งตัวอนุภาคเล็กๆทั้งตัวแก๊สบางอย่างที่เอ่ออาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เนี่ย ถูกดูดไว้ในนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะปล่อยออกไปที่ปล่องซึ่งเราเห็นเมื่อกี้แล้วที่ตัวหนังสือสีแดงๆที่เป็นตัวเลขเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเทียบกับมาตรฐานแล้วเนี่ยเอ่อโรงโรงงานเตาเผาโรงงานเนี้ยก็คือต่ำกว่ามาตรฐานทุกค่าเลยแล้วต่ำค่อนข้างมากด้วยนะคะค่ะยังมีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะลืมไปนะคะแต่ว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับโรงเผาขยะทุกที่คือเมื่อน้ำชักขยะเนี่ย ถูกลงมาในตามท่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะถูกดูดขึ้นไปเพื่อฉีดพ่น แล้วก็ตรงนี้เนี่ยน้ำชักขยะจะถูกเผาด้วยนะคะก็คือจะไม่มีน้ำชักขยะออกไป หรือว่าจะต้องเอาไปบำบัดต่อเลยก็คือเขาจะเผาให้มันทำลายไปจากตรงนี้เลยอันนี้เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของที่นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่เอ่อที่ฝังกลบขยะของไทเปแล้วนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นที่ฝังกลบของที่นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเขามีการจัดการยังไงแล้วก็เอ่อการจัดการขยะของเขาเนี่ยยังเหลือน้อยจริงไหมหรือเขาทำยังไงที่เอาเอ่อเอาอะไรมาบ้างในการฝังกลบที่นี่เชิญเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาเจอคุณหลินแล้วนะคะอันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ที่จะพาเราไปดู ที่บริเวณที่เป็นที่ฝังกลบที่นี่นะคะ
大家好，我是三芝湖掩埋场工务组组长林林进成哦。那欢迎到三芝湖掩埋场来。那我们现在就进入到我们掩埋场作业区，看看我们的作业情形。那这边请。
ตอนนี้เราก็มาเเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรที่เขาเอามาฝังกลบที่นี่บ้างนะคะจากที่คุยกับคุณหลินเนี่ยก็คือเขาอธิบายให้เราฟังว่าก่อนหน้านี้ทุกอย่างจะมาทิ้งที่นี่หมดเลยบริเวณที่เนี่ยประมาณสามสิบเฮกแตร์นะคะหน่วยยากนิดนึงนี่ก็คือพอแค่ไม่กี่ปีผ่านไปเนี่ยเต็มหมดเลยก็คือยี่สิบกว่าเอ่อเฮกแตร์เนี่ยเต็มหมดแล้วเหลือพื้นที่แค่เก้าเองนั่นคือรัฐบาลเขาก็ในเเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าไม่ใช่แล้วก็คือต่อไปเนี้ยตั้งแต่ปีคือเขามีมาตรการเลยว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยจะไม่มีการเอาอะไรมาทิ้งในในที่ฝังกลบอีกแล้วแล้วก็คือตอนนี้เนี่ย ก็คือเราจะรู้แล้วว่าเขามีการคัดแยกขยะมีอะไรทำหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้สิ่งที่มาทิ้งที่หลุมฝังกลบเนี่ยจะมีแค่ สามสี่ อย่างอันแรกก็คือจะเป็น เอ่อขี้โคลนนะคะจากที่ตามท่อระบายน้ำซึ่งมันเผาไม่ได้นั่นคือเขาจะเอามาที่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าขี้โคลนจากในท่อระบายน้ำเขามาทำยังไงให้เอาไปใช้ได้ใหม่นะคะก็คือแค่เอามาที่นี่แต่ไม่ได้ฝังกลบนะคะเพราะไปที่เตาเผาไม่ได้ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าซึ่งพอมาที่นี่แล้วเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เก่าหรือฟูกก็ตามแต่เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยนอกจากจะทำฝังกลบเนี่ยเขาจะดูได้ว่าอันไหนยังใช้ได้อันไหนยังใช้ไม่ได้ก็คือถ้ายังใช้ได้อยู่ก็จะคัดแยกว่ามีโลหะไหมฟูกผ้าอะไรยังไปใช้ได้บ้างหรือว่าเศษไม้อะไรที่ยังตู้โต๊ะที่ยังทำได้เดี๋ยวจะเอาไปอีกที่หนึ่งที่เราจะพาไปดูวันนี้ด้วยนะคะก็คือจะเอาไปซ่อมเป็นเฟอร์นิเจอร์มาใช้ใหม่แต่ว่าถ้าไหนใช้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาเอามาถึงจะฝังกลบหรือไม่ก็อาจจะไม่ฝังกลบเอาไปทำเป็นปุ๋ยและอีกส่วนหนึ่งที่เอามาเอามาที่นี่นะคะก็คือจะเป็นเศษต้นไม้ใหญ่ๆหรือว่าจากสวนหรือจากหลายๆที่ที่ในในบริเวณเมืองของเขานะคะก็คือจะเอามาทำเป็นปุ๋ยก็คือจะเห็นได้ว่าเอ่อมีของเหลือน้อยมากก็คือแทบจะไม่มีเลยสิ่งที่จะเอาไปฝังกลบจริงๆอ่ะน่าจะเป็นส่วนที่มาจากเตาเผาที่เหลืออยู่แต่ว่าเขาต้องทำเอ่อให้มันคงสภาพแล้วคือจะไม่มีผลกับน้ำใต้ดินหรือกับดินอะไรเลยนะคะก็คือเพราะฉะนั้นพื้นที่เก้าเฮกแตร์ของเขาที่เหลืออยู่เนี่ยโอ้คิดว่าใช้ได้คงเป็นอีกหลายสิบปีเลยแหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าแต่ละอย่างที่เขาทำมีอะไรบ้างค่ะ ว่าส่วนโคลนที่บอกเนี่ยนะคะจากท่อระบายน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาเอาไปทำอะไรไปดูเลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้อย่างที่เล่าไปแล้วนะคะก็คือว่าที่เข้าไปอยู่ในหลุมฝังกลบที่นี่จริงๆเนี่ยก็คือเอ่อไอตัวเถ้าจากเตาเผาซึ่งเขาต้องทำให้คงสภาพก่อนถึงจะเอามาฝังกลบได้นะคะส่วนอย่างที่บอกก็คือว่าสิ่งที่เอามาจากที่นี่เอามาที่นี่แต่ว่าไม่ได้ฝังกลบก็คือขี้โคลนจากในท่อระบายน้ำนะคะทีเนี้ยเอ่อจะเห็นว่าขี้โคลนเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปฝังกลบแต่ว่าเขาเอามาล่อนผ่านเครื่องนี้นะคะเพื่อให้มันเป็นอันเล็กๆแล้วก็สามารถเอาไปใช้ปลูกต้นไม้ได้เอาให้คนมามาเอาไปใช้ได้หรือว่าเออทางเทศบาลเขาเองเนี่ยก็คือเอาไปใช้ในสวนสาธารณะได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งที่จะพาไปดูก็คือเอ่อพวกต้นไม้ใหญ่ๆนะคะว่าเขามาทำอะไรที่ไม่ไปไม่ไปฝังกลบให้มันเปลืองที่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะอันนี้นะคะจากที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะคะจะเป็นเอ่อที่ที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะของสำหรับต้นไม้ที่เขาที่ทางมีการตัดตัดจากในสวนหรือว่าจากตามบ้านเรือนแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะคะเขาไม่ทิ้งนะคะคือเขาจะมาเอามาเข้าเครื่องนี้เพื่อให้เอ่อตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาทำปุ๋ยอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นปุ๋ยแล้วนะคะก่อนจะมาทิ้งกองตรงนี้เนี่ยเขามีวิธี อีกเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะก็คือพอเขาตัดซอยย่อยๆเป็นชิ้นไม้แล้วเนี่ยเขาจะมีการร่อนก่อนนะคะ เพื่อจะให้เป็นปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการย่อยสลายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบก็คือว่าเวลาที่มันย่อยสลายเนี่ยมันจะมีความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้จะเป็นที่ที่พอร่อนแล้วเนี่ยเอามากลับกองก่อนนะคะ เพื่อให้ลดความร้อนลง แล้วก็ทำให้เอ่อมันย่อยสลายไปประมาณนึง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยที่เอ่อฟรีนะคะสำหรับคนทั่วไปในบริเวณนี้สามารถจะมาเอาไปได้ค่ะ แล้วก็เทศบาลก็สามารถจะเอาไปใช้ในสวนของเขาได้เหมือนกันค่ะ ดูนะคะ อุณหภูมิ ตรงนี้จริงๆแล้วคืออุณหภูมิน่าจะเอ่อทั่วไปประมาณ เจ็ดสิบ องศา แต่ว่าพอเขากลับกรองแล้วเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณไม่ถึงไม่ถึง สี่สิบ องศานะคะ